Mazda เปิดเผยยอดขายเดือนแรกของปี 2022 ที่เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง ดันยอดขายพุ่งสูงขึ้นถึง 3,230 คัน โดยเฉพาะ Mazda 2 ที่มียอดขายสูงเกือบ 2,000 คัน เติบโตขึ้น 28% ทำสถิติสูงสุดในรอบ 1 ปี รวมถึง Crossover SUV ตระกูล CX Series มียอดขายทะลุ 1,100 คัน โดยสีบรอนซ์แพลทินัมคอสใหม่ กลายเป็นเทรนด์ใหม่ที่ลูกค้าชื่นชอบถึง 30% จากการนำเสนอสีใหม่ในโมเดลต่างๆ รวมถึง Mazda 3 ที่จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ โดยยอดขายของ Mazda ในเมืองไทย เดือนมกราคม 2022 มีจำนวน 3,230 คัน หรือเพิ่มขึ้น 2% ซึ่งตัวเลขเป็นบวกในรอบ 6 เดือน โดยแบ่งเป็นรถยนต์นั่งจำนวน 2,061 คัน เพิ่มขึ้น 16% ประกอบด้วย Mazda 2 1,980 คัน Mazda 3 81 คัน ในขณะที่ยอดขายรถอเนกประสงค์ Crossover SUV มีจำนวน 1,105 คัน ลดลง 4% แบ่งเป็น Mazda CX-3 462 คัน CX-30 380 คัน CX-8 169 คัน และ CX-5 94 คัน ส่วนปิกอัพ Mazda BT-50 มีจำนวน 64 คัน ปัจจัยสำคัญต่อยอดขายเดือนดังกล่าว คือการปรับโฉม เพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานมากขึ้น แต่ขายในราคาเท่าเดิม ทำให้เกิดความคุ้มค่าคุ้มราคา โดยเฉพาะ Mazda 2 กลับมาได้รับความนิยมอย่างชัดเจน ในกลุ่ม Crossover SUV ตระกูล CX Series เป็นโมเดลสำคัญที่ผลักดันยอดขายให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่ผ่านมาเกิดปัญหาการขาดชิ้นส่วนชิปเซมิคอนดักเตอร์ ส่งผลต่อการผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการ สำหรับแผนรับมือเพื่อผลักดันยอดขายตามเป้าหมาย Mazda เตรียมเปิดตัว Mazda 3 ใหม่ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ และจะสามารถส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้ทันที ส่วนปิกอัพ BT-50 มีแผนจัดกิจกรรมมากขึ้นในแต่ละภูมิภาค เพื่อจัดกิจกรรมให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด